เรามาว่ากันถึงเรื่องราวของ Snow White จากดิสนีย์กันครับ หนังเปิดตัวถึงแม้ว่าจะขึ้นอันดับหนึ่งและตัวนักแสดงนำอย่างโรเชลเซกเลอร์จะโพสต์ใน Instagram บอกว่าหนังขึ้นที่หนึ่งแต่ทุกคนเห็นตัวเลขทุกคนก็รู้ครับว่ามันไม่ประสบความสำเร็จครับล้มเหลวทั้งรายได้ล้มเหลวทั้งคำวิจารณ์คำว่าล้มเหลวทั้งคำวิจารณ์เนี่ยผมไม่สนใจเสียงวิจารณ์หรือว่าคะแนนวิจารณ์ใน ไอ เอ็ม ดี บี นะครับเพราะว่าอันนั้นน่ะมันเป็นคะแนนวิจารณ์แห่งความเกลียดชังใครเกลียดราเชลเซกเลอร์ไม่จำเป็นจะต้องดูก็เข้าไปคลิกลบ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 ให้คะแนนต่ำๆได้ดังนั้นค่าเฉลี่ยมันเชื่อถืออะไรไม่ได้ครับถึงกระนั้นก็ตามคะแนนใน Rotten Tomato ก็ไม่ค่อยดีครับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ดังนั้นณวันเนี้ยออกตัวมาได้สัปดาห์เดียวเราก็น่าจะบอกได้แล้วล่ะว่า Snow White ล้มเหลวว่ะเกิดปัญหาจริงๆแต่อะไรทำให้ Snow White หนังที่สร้างขึ้นจากการ์ตูนคลาสสิกแล้วแทบจะเป็นการ์ตูนคลาสสิกอันดับหนึ่งของดิสนีย์นะถึงประสบปัญหาแบบนี้ดัดแปลงเยอะเกินไปอย่างนี้เหรอ นักแสดงสีผิวไม่ตรงกับต้นฉบับเหรอเพลงเพราะไม่พอเหรอเลื่อนฉายเหรอคนแคระน่ากลัวเกินไปเหรอเกิดอะไรขึ้นคนก็พุ่งเป้าที่นี่เลยครับนางเอกราเชลแซกเลอร์นะครับ เธอทำอะไร ผมอะรอแล้วผมอะพยายามถามคนที่เข้ามาด่าราเชลแซกเลอร์ตลอดเวลานะครับคำตอบที่ผมได้มาจากการพยายามถามว่าผมถามจริงๆนะครับ ว่าเธอไปทำอะไรเหรอทำไมคนถึงเกลียดเธอขนาดนั้นน่ะสิ่งที่ได้กลับมาคือไม่ใช่แต่ราเชลเซกเลอร์ครับกูโดนด่าไปด้วยครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าด่าผมทำไมแต่ยอมรับผมโดนด่าไปด้วยว่าเข้าข้างราเชลเซกเลอร์ผมไม่ได้เข้าข้างผมอยากรู้จริงๆเพราะว่าบางคนเขาอธิบายว่าเธอกระแนะกระแหนแล้วก็บอกว่าสโนไวท์อ่ะให้ร้ายสโนไวท์ต้นฉบับบอกว่าเจ้าชายเป็น stalker แล้วก็เหมือนกับไม่ค่อยเคารพต้นฉบับผมก็ขนาดนั้นเลยเหรอวะบทสัมภาษณ์อันนั้นเธอก็ไม่ได้พูดใน meaning ขนาดนั้นนะเธอพูดนักข่าวมันถามเรื่องความทรงจำเมื่อก่อนแต่พออธิบายแบบนี้ก็โดนหาว่าไปแก้ตัวให้เธอนะครับหรือสอง อันนี้ไงเขาบอกว่าเธอเคยให้สัมภาษณ์ว่าสโนไวท์น่ากลัวผมก็เลยไปย้อนดูบทสัมภาษณ์ เขาถามราเชลเซกเลอร์ว่าความทรงจำเกี่ยวกับสโนไวท์ตอนเป็นเด็กคืออะไรเธอก็ตอบตามจริงนะครับว่าสำหรับเธอคือน่ากลัวเพราะว่าเธอไปเที่ยวไอ้เครื่องเล่นในดิสนีย์ที่มันเป็นแม่มดอ่ะที่มันเป็น Evil Queen ตอนปลอมเป็นยายแก่แล้วเอายายาพิษอาบบนแอปเปิลมาให้สโนไวท์กินแล้วมันเป็นเหมือนบ้านผีสิงอ่ะความทรงจำสโนไวท์ของเธอก็เลยเชื่อมโยงกับอันนั้นเธอก็เลยรู้สึกว่ามันน่ากลัว ผมก็งงแล้วคนมันจะโกรธอันนั้นเหรอใช่เหรอวะ ข้อสรุปในหัวผมไม่ใช่ครับผมไม่เชื่อว่าสองอันนั้นน่ะเป็นคำตอบว่าทำไมคนถึงเกลียดราเชลเซกเลอร์ขนาดนั้น สีผิวผมก็ว่าไม่ใช่ณวันเนี้ย สื่อใหญ่ใจดีครับ Variety เขาทำการสรุปเรื่องราวที่มันเกี่ยวกับพฤติกรรมของราเชลเซกเลอร์ ตั้งแต่ต้นจนถึงท้ายสุดว่าเธอไปทำอะไรมามันถึงได้ส่งผลให้คนค่อนประเทศค่อนโลกรู้สึกเหม็นหนังเรื่องสโนไวท์ขึ้นมาทันที ไล่เรียงเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเราต้องย้อนไปไกลเลยครับเราต้องย้อนกลับไปถึงปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ราเชลเซกเลอร์จริงๆออดิชั่นเพื่อจะรับบท Snow White ก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่ West Side Story จะฉายด้วยซ้ำไปเธอเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้แต่ปัญหาระหว่างราเชลเซกเลอร์กับดิสนีย์เนี่ยมันเริ่มเกิดขึ้นในช่วงที่มีการโปรโมท West Side Story ครับ เพราะอะไร เพราะมีคนไปถามเธอในในโซเชียลมีเดียส่วนตัวครับแล้วเธอก็มาบ่นในช่วงเวลาที่มีการประกาศรางวัลออสการ์เธอมาบ่นว่าอะไรคนน่ะมาถามแล้วก็บอกว่าเธอถ่ายรูปนี้ลงเนาะถ่ายรูปตัวเองแล้วเป็นชุดเดรสสีฟ้าสีเขียวสวยงามอย่างเงี้ยคนก็มาถามว่าอู้อดไม่ได้เลยที่จะเห็นอยู่เดินพรมแดงในรางวัลออสในงานประกาศรางวัลออสการ์ เธอก็โฉงฉ่างนะครับ คือดิสนีย์ตอนนั้นคงไม่ได้ให้เธอไปอ่ะเพราะว่าเธอไม่ได้ชิงเนาะหนังมันชิงหนังยอดเยี่ยมแต่ว่านักแสดงไม่ได้ชิงเธอก็มาเขียนเลยครับว่า เออฉันไม่ได้รับการเชิญไปในงานประกาศรางวัลออสการ์น่ะ เออเธอบอกแบบนี้เลยครับก็เลยทำให้เกิด เกิดปัญหาขึ้นพอสมควรอ่ะเกิดปัญหาขึ้นว่าเอ๊ะมันดูแบบเอ๊ะมันดูมีปัญหาหรือเปล่า แล้วมันก็มีข่าวแว่วๆมาครับว่ามันเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ เธอกำลังจะเริ่มถ่ายทำดิสหนังหนังหนังสโนไวท์ของดิสนีย์พอดีแล้วก็มีข่าวเหมือนกับดิสนีย์เหมือนแตะเบรกเบาๆอ่าเหมือนแตะเบรกเบาๆหลังจากนั้นปี สองพันยี่สิบสาม พอเธอได้รับการคัดเลือกให้มารับบทสโนไวท์ พอปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยงานในงาน ดี ยี่สิบสาม Expo งานนี้แหละครับที่เธอทำหน้าหงอยๆเนี่ย เป็นงานที่เธอเนี่ยถูกสัมภาษณ์ แล้วเธออ่ะขึ้นเวทีพร้อมกับแกลกระดอดเป็นครั้งแรกเป็นวันที่ดิสนีย์เนี่ยโชว์โลโก้สโนไวท์ นักข่าวน่ะสัมภาษณ์เธอและถามเธอว่าเธอรู้สึกยังไงกับหนังเรื่องสโนไวท์วันที่ ดี ยี่สิบสาม Expo นี่แหละเป็นวันที่เธอบอกว่าโอ้ยสโนไวท์ฉบับนี้นะเปลี่ยนเยอะเจ้าหญิงของฉันนะจะเป็นเจ้าหญิงที่ไม่ต้องรอเจ้าชายมาจูบ ไอ้เจ้าชายฉบับปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด น่ะมันดูเหมือน stalker เออไม่มีความโรแมนติกเลยเหมือนนี่พวกสะกดรอยตามผู้หญิงแล้วอยู่ๆก็มาแอบจูบเธอตอนเธอหลับอยู่อะไรแบบเนี้ย แฟนๆดิสนีย์สายคลาสสิกเขารับไม่ได้ครับ ไม่รุนแรงมากอ่ะผมยอมรับนะอันเนี้ยไม่รุนแรงมากแต่มันเกิดแผลในใจแฟนๆดิสนีย์สายคลาสสิกว่าเอ๊ะ อีนี่แปลกๆอ่ะอีนี่แปลกๆอ่ะเกิดความเข้าใจผิดกันเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นระหว่างทางครับจนกระทั่ง สิบสอง เมษายนปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ หลังจากมีการเปิดตัว trailer Snow White ยอดผู้ชมสูงนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านวิว ราเชลเซกเลอร์เริ่มมีการโพสต์โซเชียลมีเดียโปรโมทหนังเรื่อง Snow White แต่เธอไม่ได้โปรโมทเปล่าๆ เธอมา พร้อมกับ dialogue ที่พูดถึงสถานการณ์สงครามระหว่างประเทศ นะอิสราเอลกับปาเลสไตน์ เธอเขียนว่า it will always be free Palestinian อันเนี้ยไม่ว่าคุณจะเข้าข้างไหนก็ตามนะครับ การที่คุณเป็นคนสาธารณะระดับนักแสดงฮอลลีวูดต้องยอมรับว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์แหละเพราะว่าโพสต์ข้อความอะไรไปคนเข้ามาอ่านเป็นล้าน การไปแตะต้องประเด็นที่มีความละเอียดอ่อนทางระดับประเทศระดับโลกเนี่ยแล้วมีคนแบบ ได้รับผลกระทบจากปัญหาเหล่านี้มากมายเนี่ย ไม่อย่าไปยุ่งดีกว่าทางที่ดีคืออย่าไปยุ่งดีกว่า หนักไปกว่านั้นเนี่ยคือโพสต์มันไวรัลครับโพสต์มันไวรัล แล้วก็ คนเห็นโพสต์นี้เยอะมาก เข้าใจว่าราเชลเซกเลอร์โพสต์เรื่องเกี่ยวกับปัญหาอิสราเอลกับปาเลสไตน์เนี่ย โดยที่ไม่ทันระวัง ว่านักแสดงร่วมของเธออย่างกาลกาดอตเนี่ย เธอเป็นอิสราเอล ผลกระทบจากการโพสต์เรื่องที่เกี่ยวข้องกับภาวะสงครามของราเชลเซกเลอร์ ส่งผลไปที่กาลกาดอตทันทีครับ ทางอิสราเอลรู้สึกว่าแกลกาดอต ทำงานกับคนที่ อยู่ฝั่งตรงข้าม แกลกาดอตเองก็พยายามออกมาพูดเรื่องนี้นะครับแต่เอาจริงๆเธอก็ พูดได้ไม่เต็มปากเต็มคำ เออพูดได้แบบ พูดได้ไม่เต็มปากเต็มคำแต่เธอก็พยายามแก้ไขเรื่องนี้ มีข่าวระดับว่าแกลกาดอตเองต้องคุยกับทางดิสนีย์ครับ เพื่อให้ทางดิสนีย์เนี่ย หา บอดี้การ์ด มาดูแลเธอและครอบครัว เพราะมันเริ่มเลยเถิด มีการส่งข้อความขู่ฆ่าไปถึงเธอ อันเนี้ยมีวงใน เมาส์แกลเมาส์ราเชลเซกเลอร์ว่า ปัญหาใหญ่ของอันนี้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องว่าเธอโพสต์ข้อความอะไรหรอก แต่ปัญหาใหญ่ของมันคือ ราเชลเซกเลอร์โพสต์ข้อความทั้งหลายเหล่านี้ โดยไม่รู้สึกและไม่มีความเข้าใจ ว่าการโพสต์ข้อความส่วนตัว บางทีมันอาจจะส่งผลกระทบต่อคนจำนวนมากได้ จุดนี้แหละครับ กลายเป็นปัญหาใหญ่ เออไอการที่แบบก็ฉันโพสต์ของฉันเองเนี่ย ไม่ได้เพราะว่าเธอไม่ได้ทำงานอยู่คนเดียว เธอต้องระวังมากๆคนที่ทำงานกับเธอ เป็นชาวประเทศที่มีความอ่อนไหวต่อสงครามนี้ด้วย ผลกระทบเหล่านี้เนี่ยแรงจนกระทั่งที่ว่า มาร์คแพลนนะครับผู้บริหารดิสนีย์เนี่ย ต้อง เรียกราเชลเซกเลอร์มาคุย แล้วก็มีการจัด ที่ปรึกษาในการ ใช้โซเชียลมีเดียเขาเรียกว่าโซเชียลมีเดียกูรู ประกบเธอ คอยดูแลเวลาเธอจะโพสต์นู่นโพสต์นี่ นะครับ เพราะว่า ตอนที่เกิดเรื่องเนี่ย แค่เรื่องปาเลสไตน์กับอิสราเอลอย่างเดียวเนี่ย ก็หนักอยู่แล้วแต่ว่าหลังจากผลการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาออกมาเนี่ย ราเชลเซกเลอร์ดันไปโพสต์ด่าคนที่เลือกโดนัลด์ทรัมป์อีก อันเนี้ย ผมไม่ติดเรื่องเธอจะด่าทรัมป์หรือว่ารักทรัมป์หรือว่าไม่ชอบทรัมป์อะไรนะครับ แต่สโนไวท์มันทำมาให้คน ทั้งประเทศดูอ่าถ้าอเมริกาก็ต้องดูทั้งประเทศ ถ้าโลกก็ต้องดูทั้งโลกได้ การโพสต์ด่าฝั่งใดฝั่งหนึ่ง มันเท่ากับว่าเธอประกาศเลือกข้าง ไม่ได้ฮะไม่ได้เธออยู่ในหนังที่ เกิดภาวะเลือกข้างไม่ได้ เมื่อราเชลเซกเลอร์เลือกข้างแบบนี้ เขาบอกว่าดิสนีย์วงในพูดประมาณว่าตายห่าแล้วเท่ากับว่าเราเสียคนดูไปครึ่งประเทศอเมริกา ดังนั้น ผู้บริหารก็ต้องเรียกเธอมาคุยครับ อย่างที่บอกครับมีคนพูดอันนี้ขึ้นมาเลยว่าแหล่งข่าววงในสื่อรายงานว่าแหล่งข่าววงในให้สัมภาษณ์ว่าราเชลเซกเลอร์เธอไม่เข้าใจถึงผลการกระทำของตัวเอง ว่าสิ่งที่เธอทำเนี่ยบางทีมันเล็กน้อยแต่มันสามารถส่งผลต่อคนอื่นได้ หลังจากนั้นก็เกิดการโพสต์มากมายครับ แต่พอมีการ ควบคุมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ย การโพสต์ก็หยุดลง การโพสต์หยุดลงแต่ทุกอย่างมันเหมือนจะ สายไปแล้วครับนะทุกอย่างมันเหมือนจะสายไปแล้ว คนไม่พอใจเขาไม่พอใจไปแล้ว ดิสนีย์กับตัวราเชลเซกเลอร์เองเราจะเห็นว่าเวลาผมเอาบทสัมภาษณ์ที่อยู่ในสื่อใหญ่ๆนะครับเกี่ยวกับสโนไวท์ของราเชลเซกเลอร์ที่เธอพยายามจะอธิบายเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ย เธอก็อธิบายไปนะครับแต่มันเป็นการอธิบายเพื่อแก้ไขวิกฤต และปัญหาที่เกิดขึ้น สกปรกไปแล้วเช็ดยังไงก็ไม่สะอาดครับ ดิสนีย์กับราเชลเซกเลอร์พยายามแก้ยังไง คนที่เขาโกรธไปแล้วเขาก็ไม่หายโกรธครับ หนักไปกว่านั้น เขาบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างราเชลเซกเลอร์กับตัวแกลกาดอต หลังจากราเชลเซกเลอร์โพสต์ใช้คำนี้เลยโพสต์ไม่คิดเยอะๆเนี่ย เขาพยายามจับสังเกตครับว่าเหมือนแกลกาดอตไม่ค่อย happy กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ที่มันส่งผลกระทบต่อตัวเธอขนาดนี้ ทำให้แกลกาดอตเองเนี่ย เวลาออกงานคู่กันเนี่ย คนจับสังเกตครับ ว่า มันมีประเด็นอะไรบางอย่างระหว่างสองคนนี้อยู่ เหมือนที่นักข่าวชอบสัมภาษณ์แกลกาดอตนะครับว่าราเชลในกองเป็นยังไงบ้างเธอก็เหมือนจะพยายามตอบเลี่ยงๆนะครับงานนี้เนี่ยถ่ายรูปคู่กันก็จริงนะครับแต่เดินพรมแดงไม่มีสัมภาษณ์คู่กันนะครับ หนักไปกว่านั้นเนี่ยหลังจากการเดินพรมแดงเสร็จขึ้นออสการ์คู่กันเสร็จโปรโมทหนังสโนไวท์หลังจากนั้น โปรโมทแยกตลอดครับ ไม่ไม่โปรโมทคู่ แกกระโดดไปทางเรเชลเซกเลอร์ไปทาง ร่องรอยเหล่านี้เนี่ย มันนำมามันทำให้เราเห็นครับว่า จาก เรื่องส่วนตัวของเรเชลเซกเลอร์ สุดท้ายมันก็กลายเป็นเรื่องส่วนรวมครับ เราถึง เห็นได้อย่างชัดเจนครับ ว่าจุดหนึ่งอ่ะนอกจากเรื่องเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยซึ่งผมเอาจริงๆผมเองอ่ะ ผมไม่เชื่อว่ามันเป็นเพราะเรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับ ผมส่วนหนึ่งผมเชื่อว่าสโนไวท์เป็นหนังที่ จริงๆก็ ไม่ง่ายที่จะทำให้มันสนุกได้ เพราะว่าหนังต้นฉบับอ่ะ มันไม่ได้สนุกตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว อันอื่นที่มันสนุกอ่ะต้นฉบับมันสนุกนะครับไอ้ที่เราทำตามต้นฉบับแล้วมันออกที่เขาทำตามต้นฉบับแล้วมันออกมาสนุกอ่ะ Lion King Beauty and the Beast มู่หลานมู่หลานคนอาจจะไม่ชอบไม่เป็นไรเอามู่หลานออกแล้วกัน Lion King <laughs> Beauty and the Beast อะไรพวกเนี้ย คือเรื่องมันสนุก เป็นทุนเดิมอยู่แล้วกระทั่ง Little Mermaid เองก็ตามครับ Little Mermaid ได้ตังค์นะ เรื่องการ์ตูนน่ะมันเป็นเก้าสิบหมดเลยนะครับพวกเนี้ย มันอาจจะเป็นแปดศูนย์ไปปลายอ่ะ Beauty and the Beast อาจจะเป็นแปดไปปลายผมจำไม่ถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่มันก็เป็นยุคหลังครับ Snow White มันสามสิบเจ็ดนะครับ Snow White ตอนนั้นน่ะได้เงินเยอะเพราะว่าอะไรต้นฉบับ Snow White ได้เงินเยอะเพราะว่า มันเป็นนวัตกรรมครับมันเป็นคนเขาอยากไปดูหูการ์ตูนทำสวยขนาดนี้ แต่เรื่องถามว่ามันมีอะไรไหมไม่มีอะไรเลยครับเอาอันนั้นมาทำแบบตรงไปตรงมามึงตายแน่ ทุนเดิมไม่ดีอยู่แล้วต้องดัดแปลงดัดแปลงพลาดอีกไปพลาดเรื่องคนแคระอีกพลาดเรื่องคนแคระไม่พอนางเอกพลาดอีก ทุกอย่างมันก็เลยรวมรวมกันแล้วก็กลายเป็นบาปกรรมที่หนังเรื่องสโนไวท์ต้องรับในวันนี้ครับดังนั้น ผมว่าตัวอย่างของเรเชลเซกเลอร์เนี่ย เออ เป็นตัวอย่างที่ดี ผมก็โดนฮะ ตอนโพสต์เราไม่คิดเลยหรอก ตอนโดนเรายังไม่รู้เลยกูทำอะไรวะเนี่ย เหรอ สุดท้ายผิดไม่ผิดไม่รู้ฮะรู้แต่ว่า ระวังมากๆโซเชียลมีเดียอันตราย ผิดแล้วผิดเลย ไม่มีโอกาสแก้ไข อันเนี้ย ผมไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้นะครับผมไม่ชอบให้ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ คือผิดแล้วผิดเลยมึงชั่วทั้งชีวิตเนี่ย <laughs> ผมว่าไม่ดีผมว่าน่ากลัวเกินไปแต่น่ากลัวเกินไปแต่ก็ต้องยอมรับครับว่าโลกมันเป็นแบบนี้แล้วและหายนะทุกอย่างของหนังเรื่องสโนไวท์เนี่ยณวันนี้บาปกรรมทั้งหลายเนี่ยเขาก็ยัดไว้ที่นางเอกคนเดียวครับรับไปนะ อนาคตในฮอลลีวูดของเธอจะเป็นอย่างไรเธอจะมีงานไหมแต่เอาจริงๆส่วนหนึ่งนะเอาจริงๆส่วนหนึ่ง ที่ตัวเธอเองเนี่ย ได้งานเยอะๆเนี่ยงานเธอเยอะนะครับตั้งแต่ West Side Story เธอเล่นงานใหญ่ๆมาไม่น้อยเลยนะมันอาจจะสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างนะแต่การได้อยู่ใน Shazam การได้อยู่ใน Snow White การได้อยู่ใน Hunger Games เนี่ยได้อยู่ใน ไอ พี ระดับแบบหัวใหญ่ๆเป็นบล็อกบัสเตอร์เต็มไปหมดเนี่ยมันก็แสดงว่า Rachel Zegler ก็เป็นหนึ่งในนักแสดงที่ฮอลลีวูดรู้สึกว่าควรต้องใช้งานครับเพราะว่าหนึ่งในปัจจัยที่ฮอลลีวูดหรือว่าหลายๆสตูดิโอเขาเลือกเนี่ยมันก็ไม่ต่างจากบ้านเรานะครับเคยได้ยินไหมบ้านเรางานพิธีกรอีเวนต์เนี่ยบางทีเขาจะบอกว่าเราเคยได้ยินคุณไดอาน่านะเขาบ่นว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาเขาจะเลือกพิธีกรอีเวนต์นะเขาเลือกจาก Instagram follower ด้วยนะเขาต้องพิจารณาอย่างน้อยคุณต้องมีคนตามเท่านั้นเท่านี้ใช่ครับนักแสดงหนังระดับบล็อกบัสเตอร์พวกเนี้ยที่ไม่ใช่หนังอาร์ตนะคุณได้ยินอีธานฮอคบ่นไหมอีธานฮอคก็บ่นว่าโอ้ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะเดี๋ยวเนี้ยเวลาจะคัดเลือกนักแสดงนะเขาไม่ได้เลือกจากคนที่เหมาะกับบทนั้นอย่างเดียวอ่ะเขาเลือกเพราะว่าคนนั้นคนนี้ active ในโซเชียลมีเดียด้วยอ่ะล่าสุดคุณได้ยินเรื่องสการ์เลตโจแฮนเซนไหมครับที่เธอออกมาบ่นว่าฉันไม่อยากเล่นเลยไอจง ไอ จี เนี่ยไอ Universal ก็ตื้ออยู่นั่นน่ะบอกให้พิจารณาเล่นโซเชียลมีเดียกูไม่อยากเล่นกูไม่ชอบเล่นนั่นแหละครับนั่นคือเหตุผลที่ Rachel Zegler ได้รับความสนใจมากๆจากสตูดิโอไม่ว่าสิ่งนี้จะเป็นแง่บวกหรือแง่ลบนะครับแต่ว่าเธอ active บนโซเชียลมีเดียมากๆเขาอยากได้คนแบบนี้ในการรับงานปัจจุบันซึ่งผมว่าอันเนี้ยดาบสองคมใครไม่เป็นเองไม่มีทางรู้ครับณวันที่ตัวเองโดดเด่นในการ active ทางโซเชียลมีเดียโพสอะไรไปคนก็ response โพสอะไรไปก็โยนอะไรไปคนก็รับลูกเนี่ยเข้าใจเขาฮะผมเข้าใจเขาเพราะผมเห็นมาเยอะผมเองผมยอมรับผมไม่เป็นนะแต่จำนวนมากอะเมื่อเราอยู่ในตำแหน่งที่เราโพสอะไรคนก็รับลูกแล้วก็มันก็เกิดกระแสได้นะฮะแล้วเราก็โดดเด่นในเรื่องนี้ใจฮอลลีวูดมากๆเนี่ยโอกาสพลาดสูงมากครับเราจะนึกว่าเราควบคุมทุกอย่างได้ครับและเมื่อเราควบคุมทุกอย่างไม่ได้เมื่อเราคิดว่าเราควบคุมทุกอย่างได้ณวันนั้นแหละหายนะมาเยือนภายในนับหนึ่งถึงสิบแน่นอนครับหลังจากนี้รอดูแล้วกันอ่ะนะว่าอนาคตของโรเชอร์เซกเลอร์กับผลงานฝีไม้ลายมือไม่ปฏิเสธอยู่แล้วเจมส์กันกลับมาได้อ่าผมว่าโรเชอร์เซกเลอร์ก็น่าจะกลับมาได้ครับเทียบกันผมไม่แน่ใจใครรุนแรงกว่ากันนะเจมส์กันก็โดนประหารไปรอบหนึ่งแต่สุดท้ายเหมือนฟินิกซ์นะครับฟื้นคืนจากไฟขึ้นมาได้เจมส์กันก็ไม่เบานะ <laughs> โพสเจมส์กันโบราณพวกนั้นที่โดนขุดออกมาดิสนีย์ถึงกับไล่ออกนั่นน่ะแล้วก็ว่าดิสนีย์ไม่ได้นะเพราะว่าโพสเจมส์กันพวกนั้นก็น่ากลัวนะครับน่ากลัวถ้าเกิดคนแบบคนจงเกลียดจงชังเจมส์กันแบบที่จงเกลียดจงชังโรเจอร์เซกเลอร์เนี่ยผมว่าเจมส์กันก็หนักครับแต่ว่าเผอิญว่าคนเขารักเจมส์กันก็เลยไม่มีการ summer sale ใส่เจมส์กันมากนักนะอ่ะรอดูนะครับเนาะรอดูรอดูว่าสุดท้ายท้ายสุดแล้ว สโนไวท์มันจบแล้วล่ะ ผมพูดเสมอว่าเรื่องราวดราม่าเกี่ยวกับสโนไวท์จบแล้ว แต่ว่าสุดท้าย ไอ้ที่มันต่อเนื่องจากนี้เนี่ยชีวิตในฮอลลีวูดของเรเชลเซกเลอร์จะเป็นอย่างไรเนี่ยรอดูกันยาวๆก็แล้วกันนะครับ